บทเรียนในค่ำคืนนี้ต่อจากครั้งที่ผ่านมาพี่น้องครับกอลามุศอนนิฟูรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาวะนะฟะอะนาบิอุลูบิฮิวะบิบารอกาติฮิฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์อามีนยาร็อบบัลอาลามีน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทรงดำรัสในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน อัลลอฮ์บอก ฟะซักกิร อินนะฟะอะติซิกรอ ดังนั้นจงตักเตือนกันเถิด อัลลอฮ์สั่ง ให้เราตักเตือนกัน เพราะการตักเตือนกันนั้นจะยังคุณประโยชน์ แต่เราส่วนใหญ่ไม่ค่อยชอบการตักเตือนพอเขาเตือนมึงอย่ามาทำเท้ากูตะมาสู่เราได้ไม่กี่วัน กี่มาเตือนกูเร็วเห็นไหม บางคนไม่ชอบไม่ชอบไม่เคยเตือน อ่ะบางคนคิดว่าคนที่มาเตือนเราต้องคนรู้ จริงๆไม่จำเป็นพี่น้อง ไม่จำเป็นต้องคนรู้ ผัวเตือนเมียเมียเตือนผัวผีเตือนน้องพี่น้องมุสลิมด้วยกันเตือนกันได้ ศาสนาคือการตักเตือนนบีว่าปนัน อ่า ศาสนาชายให้ตักเตือนเพราะอัลลอฮ์บอกว่าเพราะการตักเตือนนั้น มันจะยังคุณประโยชน์ ประโยชน์ตรงไหนล่ะประโยชน์เตือนสติไม่ให้พี่น้องของเรานั้นหลงผิด ถ้ามันหลงผิดแล้วอย่าให้มันถลำลึก ไปกว่านี้ อ่าเด็กทุกข์กันแล้วพากันแล้วมันชอบกันแล้ว นี่กาให้มันเสียจบ หมดหน้าที่ของเรามันอยู่ได้อยู่ไม่ได้อีกเรื่องนึงดีกว่ามันจะถูกกันไปพากันไป จนกระทั่งเลยเถิด นี่คือการตัดไฟตั้งแต่ต้นลม อ่าสำหรับเรามีลูกมีหลาน พี่น้องครับ นั่นคือการตักเตือนซึ่งกันและกัน การตักเตือนนั้นจะยังคุณประโยชน์ พอได้ครับพี่น้อง ซะยัซซักกะรูมัยยักชา ผู้ที่หวั่นกลัวนั้น ผู้ที่กลัวเมื่อเขาตักเตือนแล้วกลัวนั้นจะรำลึกได้ บางทีมันไม่รู้ถึงผลร้ายถึงบทลงโทษที่อัลลอฮฺตะอาลาได้อาญาเอาไว้ มันไม่รู้ หรือว่ามันไม่ได้เรียนหรือว่ามันเพ้อเรอ เราไปเตือนสติให้มันตาสว่างขึ้นมา เมื่อมันตาสว่างขึ้นมานั้นมันก็จะได้หวั่นกลัวและมันจะได้รำลึก พี่น้องอันนี้คือการตักเตือน และผู้ที่ชั่วช้ายิ่งอัลลอฮ์บอกว่า ผู้ที่ชั่วช้ายิ่งใครล่ะพี่น้อง จะหลีกเลี่ยงการตักเตือนนั้น พี่น้องครับ คนที่ไม่ชอบการตักเตือน ผู้ที่ชั่วช้ายิ่ง จะหลีกเลี่ยง นะ ไม่ค่อยมาสุเรามาสักทีหนังเที่ยวลังโง่กลัวตัวมั่มกี่ท่าม ว่าไปได้นาน เที่ยวลีก เที่ยวลีก เห็นไหมแล้วมันกี่ได้ประโยชน์ผือพี่น้องตัวมั่มในท่ามว่าเป็นผือบางบ่ายดีไหม มีอะไรบ้าง ได้บอกได้เตือนได้กล่าวแต่มันนี่ นี่การตักเตือน ผู้ที่ชั่วช้าหญิงจะหลีกเลี่ยงจากการตักเตือนนั้นเห็นไหมพี่น้อง นะนี่แปลเป็นภาษาไทยเลยนะ ซึ่งเขาจะเข้าไปเผาไหม้ในไฟกองใหญ่ เขาจะเข้าไปเผาไหม้ในไฟกองใหญ่ ไอ้นี่พวกไม่ชอบไม่เคยเตือนไอ้พวกเนื้อชัน นะครับไอ้พวกเนื้อชัน ไอ้พวกนอใหญ่กว่าลำเนี่ยอย่างเหมือนกัน ไม่ชอบไม่เตือน ใครเตือนไม่ได้รับไม่ได้กับคำตักเตือนเพราะคิดว่าตัวเองถูกทุกอย่าง อย่าให้เราเป็นคนพนีนะพี่น้องนะ นะครับ และเขาจะไม่ตายในนั้นและเขาจะไม่เป็นด้วยไอ้ผู้ที่หลีกห่างจากการตักเตือน นำพาตัวเองออกห่างจากสัจธรรมคำย้ำเตือนของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ว่ามันจะเข้าไปอยู่ในกองไฟกองใหญ่อัลลอฮ์จะไม่ให้มันตายตายก็ไม่ตาย ทรมาน นะ และจะไม่เป็นด้วยเขาจะไม่ตายในนั้นและจะไม่เป็นด้วย พี่น้องครับ นี่คือ คำเตือนจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่นำมาบอกให้เราทุกคนได้สำนึกนะครับพี่น้องเป้าหมายที่อัลลอฮ์ ส่งเรามา เป้าหมายที่อัลลอฮ์ส่งเรามา เราจะต้องทบทวนตัวของเราเองก่อนที่เราจะหมดโอกาส บางคนตายในสภาพของการทำความชั่วอยู่ ตายในสภาพของการทำความชั่ว บางคนตายในสภาพของผู้ที่กลับตัวกลับใจมาเป็นคนดีแล้ว เราอยากตายพันไหนอะพี่น้อง อัลลอฮุมมะอินนาอัลลอฮุมมะอินนีอัสอาลูกะ พี่น้องจำดุอานี้ไว้นะ อัลลอฮุมมะต้องตามของที่อัลลอฮุมมะ อินนี อัสอาลูกา ฮุสนุล คอติมะ เห็นไหมอัลลอฮุมมะ อินนี อัสอาลูกา ฮุสนุลคอติมะ อัลลอฮุมมะ อินนี อัสอาลูกา ฮุสนุล คอติมะ โออัลลอฮ์ เห็นไหมนี่คือความหมายของมันโออัลลอฮ์ แท้จริงฉันนั้นขอจากพระองค์ท่าน ขอจากพระองค์ท่าน ให้ตาย ดี ขอให้ตายดี วาระสุดท้ายของชีวิตให้ตายดี คำว่าตายดีในที่นี้ก็คือตาย อย่างผู้ที่มีอีมาน ตายอย่างผู้ที่ต่ออาจในคำสั่งของอัลลอฮ์และคำสอนของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม การตายนั้นมันจะบ่งบอกลักษณะของคนตายจะบ่งบอก มีเครื่องหมายที่บ่งบอกว่าคนคนนั้นตายดีหรือตายไม่ดี พี่น้องครับ แต่คนที่อาบน้ำมายาตนั้น สุนัต ให้เราเห็นอาลามาตดีๆแล้วนำมาบอก ให้คน ที่เขาไม่ได้อาบน้ำได้รู้ว่าคนนี้นั้นตายดี ใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสใบหน้าไม่บึ้งตึงบูดเบี้ยว เรามาบอกได้แต่ถ้าหากตายแบบไม่ดีตายแบบน่าอนาถน่าเวทนา เราจะต้อง ไม่นำมาพูด ไม่นำมาบอกต่ออ่านี่คือ สิ่งที่ ผู้ที่ทำศพจะต้องรักษาตรงนี้ไม่ใช่นำมาบอกหมดไม่ว่าอะไรบอกทุกสิ่ง สิ่งที่ไม่ควรบอกก็มาบอกอย่าทำพนัน พี่น้องครับ นี่คือ การทบทวนตัวท่านเอง เราต้องมีเวลาทบทวนตัวเอง เวลาที่เรารำลึกถึงอัลลอฮ์เราทบทวนตัวเองวันนี้ ว่าบาปที่เราทำกับบุญที่เราทำมันหยิกกันทันไหม หยิกกันทันไหมอะไรมากกว่ากันระหว่างบาปกับบุญอ่ะ พี่น้องครับทบทวนนะครับ ทบทวน เรามีอิบาดะห์อะไรบ้างที่เราบกพร่องขาดบวชไปกี่วันก็ด้อแล้วไหมไม่ยังขาดไปกี่วักตูก็ด้อบางแล้วไหมสำนึกผิดแล้วไหมร้องไห้ในการทำผิดหรือไม่ พี่น้องนี่คือการทบทวน ถ้าหากว่าเราไม่เป็นผู้ที่ข่าวหาอัลลอฮ์ในภารกิจของการละหมาด เราจะเอาเวลาไหนล่ะที่จะไปทบทวนตัวเองถึงความผิดพลาดในอดีตที่ผ่านมา เราคิดว่าความผิดพลาดมันเป็นอดีตไปแล้ว แต่อดีตที่เราคิดว่ามันเป็นอดีตมาลาอิกะห์ยังจดบันทึกเรื่องราวต่างๆที่เราเคยทำเอาไว้ทั้งหมด ถ้าหากว่าสิ่งที่เราทำนั้นทำในขณะที่เราบรรลุศาสนภาวะ ทำในขณะที่เรารู้ซาแล้ว เราก็ยังทำ เราจะต้องสำนึก และจะต้องตอบะตัวกับตัวกับใจ สู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยเร็วก่อนที่วาระสุดท้ายแห่งความตายจะมาถึงพี่น้องที่รัก นี่คือการตักเตือนพี่น้องมาสู่การเรียนรู้ศาสนาก่อนจะเข้าสู่บทเรียนเราก็มีการตักเตือนซึ่งกันและกันพี่น้องครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับนบีได้เตือนนบีได้สอนเรา นะนบีได้เตือนนบีได้สอนเรา ชั่วชีวิตของท่านนบี มีแบบอย่างที่สวยงาม ที่เป็นแบบอย่างที่เราปฏิบัติ และเราจะได้รับประโยชน์ นะครับได้รับประโยชน์ ในคำสอนของนบี ใส่นบีทำได้นบีก็เป็นมนุษย์เหมือนเราเป็นคนเหมือนเราไม่ต่างจากเรานบีคายไม่คายนบีกินไม่กินนบีดื่มไม่ดื่มนบีนอนไม่นอนมีเมียไม่มีทำงานไม่ทำนบีทำศาสนาด้วยใส่นบีทำได้แล้วพี่น้อง แสดงว่าใช้ชีวิตบนโลกดุนยานั้นจะต้องแบ่งเวลาให้ถูกต้อง แบ่งเวลาให้ถูกต้องว่าเวลาที่อัลลอฮฺตะอาลาให้เราเท้ากันพี่น้อง ไม่ได้ที่ช่อเวลาใครเลยให้เท้ากันหมดเวลา เราจะแบ่งเวลาอย่างไรให้มันลงตัว เวลาในการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ เวลาในการเข้าหาอัลลอฮ์เวลาในการซิกรุลลอฮ์ ตั้งเวลาให้กับตัวเองพี่น้องครับช่วงเวลาไหนที่เราจะซิเกต ซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์อัลลอฮุอักบัรถ้าเราไม่จัดระเบียบ กี่ปีกี่ชาติเราก็ทำไม่ได้ พี่น้องครับ กี่ปีกี่ชาติเราก็ทำไม่ได้ เพราะเราไม่ตั้งใจที่จะทำล่ะเราปล่อยให้เวลาผ่านไปผ่านไปเรื่อยๆเลย จนว่าเราถึงวัยแก่ชราแล้วพี่น้อง ถึงวัยแก่ชราแล้ว ขาดทุนพี่น้องครับ อันนี้คือ ย้ำเตือนพี่น้อง แท้จริงบ่าวนั้น อยู่ระหว่าง ความกลัวสองสิ่งด้วยกัน อ่ะ มนุษย์เรานั้น อยู่บนความกลัวสองสิ่งด้วยกัน อะไรล่ะที่มนุษย์กลัว ใครไม่กลัวตายบ้างอะ แกเดินไม่รอดเลยก็ยังไม่อยากตายท่านเชื่อผมมีคนนึง เดินไม่รอดเลยก็ยังไม่อยากตายมนุษย์นั้น นั่นคือมนุษย์ อาลัยอาวรณ์กับดุนยา ไม่อยากตายพี่น้องครับ มนุษย์ อยู่ระหว่างความกลัวสองสิ่งหนึ่งอายุไขที่หมดไป อายุไขที่หมดไปเขาไม่รู้หรอกว่า อัลลอฮ์จะทรงทำแบบไหน กับเวลาที่เหลืออยู่ เขาไม่รู้หรอกว่า อัลลอฮ์กำหนดว่าอย่างไร ดังนั้น บ่าวจงตระเตรียมตัวของพวกเขาเองเพื่อตัวเอง เราไม่รู้เลยพี่น้องครับวันข้างหน้าจะเกิดอะไรกับเรานี่ วันนี้เราแข็งแรง ไปตรวจแล้วเบาหวานก็ปกติความดันปกติไตยังไม่เสื่อมไขมันปกติ วันข้างหน้าเราก็ไม่รู้นะพี่น้อง บางทีเราอาจจะนอนทีก็ได้ ทั้งๆที่ไปตรวจตลอดหมอว่าไม่ไร คนที่ไม่เป็นโรคหัวใจอยู่ๆมันเป็นขึ้นมากระทันหันมันตายทันทีเลย นี่คือวันข้างหน้าที่เราคาดคะเนไม่ได้ เราคาดเดาไม่ได้ว่าชีวิตของเรานั้นแม้กระทั่งที่ตายเราก็ไม่รู้จะตายตรงไหน อยู่ๆไม่เคยลงเล่แต่กำหนดการว่าตายในเล่ไปเที่ยวเล่ลมแข้งเรือล้มตายในเล่พังพร ถ้าก็ชอบไปไม่เล่ แต่สุดท้ายเลยกำหนดการว่าต้องตายในเล่ มันก็ต้องไปตายในเล่จนได้ ตายบนเครื่องบิน พี่น้อง นี่คือความไม่แน่นอนข้างหน้าจะเป็นอย่างไรเราคาดไม่ถึงพี่น้องเข็มขัดสั้น คาดไม่ถึงเข็มขัดสั้นนะ ใส่เอวสั้น เดี๋ยวคนโบราณฟังไม่ออกแล้ว เราคาดไม่ถึงดังนั้น ทางที่ดีที่สุดเราจะต้องเตรียมตัวเตรียมตัวของเขาเพื่อตัวเองเราต้องเตรียมตัว เพื่อตัวเองพี่น้อง ใครที่เตรียมให้เราได้นะ วันนี้เรามีลูกพอเราเจ็บป่วยลูกเรายัดได้กี่คนนะเรามั่นใจว่าลูกเรายัดได้หมด ใครกี่ข้าวแก่พ่อแม่ อย่างสักกี่คนพี่น้องครับ เกี่ยงกันยังเกี่ยงกันจ่ายเงินยังเกี่ยงกันดูแลยัง เป็นพนีนะครับ ดังนั้นชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันเราอยู่บนความไม่แน่นอน แต่สิ่งที่แน่นอนคือสิ่งที่เราตั้งใจทำมัน เพื่อเป็นเสบียงไว้โลกหน้าเราทำเอาไว้ เมื่อเราคิดถึงอนาคตนั้น เรายังนุ่มยังแน่นทำงานเก็บเงินได้อย่าใช้เงินย่างสุรุ่ยสุร่าย พี่น้อง อนาคตข้างหน้าจะไม่ลำบากนี่เราคิดในเรื่องดุนยา ดุนยาเราคิดพนี อาเคเราะเราก็ต้องคิดพนี เราจะต้องทำไว้เลยพี่น้อง บัญชีการเรียนรู้ศาสนามีไหมมีบัญชีการไม่ยั่งมีไหมมีบัญชีการถือศีลอดมีไหมมีบัญชีซะกาตมีไหมมีบัญชีซอดากอมีไหมมี บัญชีไปทำฮัจญีมีไหมไม่มี แต่บ้านสร้างห้าล้านรถคันสามล้าน บ้านเช้ายกกันดึงดึง เอ้า นั่นพอแหล่ทรัพย์สินมาเลยกาดไปแหล่ทรัพย์สินของแกตอนแกมีชีวิตอยู่แข็งแรงแกทำทรัพย์สิน ของแกอย่างเป็นสิบล้านสิบห้าล้านเลยใส่มากาไม่ไปถูกสอบสวนแล้ว อะไรว่ายกบ้านเช้าได้สามสี่ล้านซื้อรถได้และเปลี่ยนรถตลอดพอเขาแล้วเปลี่ยนไหม ล้านสองล้าน บ้านสร้างได้ทำได้หมดเลยทุกอย่าง กินอิ่มน้ำสำราญรายได้ในบัญชีธนาคารเต้นอย่าคิดว่าไม่มีใครรู้นะอัลลอฮ์รู้นะพี่น้อง อัลลอฮ์รู้รายได้เต้นแต่ละปีเท่าไร รายได้ของเต้นตั้งแต่เกิดจนตายเท่าไรเลวใสเวลาตายเลือกเงินสามล้านสี่ล้านห้าล้านและใช้บัญชีไปทำฮัจญีไม่มีอุมเราะห์ไม่มีไม่ความมาเบื่อเต้นชออัลลอฮ์เลยนะ ไม่ใช่อินชาอัลลอฮ์อินชออัลลอฮ์ ไอคนที่ชอบว่าอินชออัลลอฮ์นี่ชอจริงเลย แล้วที่อัลลอฮ์ให้เต้นเต้นไม่สำนึกบ้างหรือ ต้องสำนึกนะครับพี่น้องครับ นี่คือภารกิจของผู้ศรัทธาผู้ที่อีมาน เต้นอย่าสร้างความมั่งมั่งคั่งบนโลกดุนยาอย่างเดียวนะ เต้นอย่าสร้างฐานะบนดุนยาอย่างเดียวนะ เพราะชีวิตเต้นต้องเดินต่อนะพี่น้องเดินต่อไปข้างหน้านะครับไม่ได้จบตรงนี้นะครับ ดังนั้น เตรียมตัว เผื่อตัวเองใครทำให้ใครไม่ได้ อยากจะบริจาควายไปใช้โลกนะบริจาคเสียเลยอย่ายัดให้ลูกบริจาค โอ้ตั้งหมาเราป้าเราไว้กับเอหมดทาลุงให้หมดเลย ลูกบางคน พอมันเห็นตังพ่อแม่มันลืมพ่อแม่หมดพี่น้องมันนึกถึงตัง จะใช้ได้ดีจะซื้อได้ดี จะตอบสนองความต้องการของตัวเองอะไรบ้าง